ไหนอะหา Oh, okay. Hello guys. Um uh here is KruPeeBangL พูดอังกฤษสุดยอด one more time. เอ่ออัปเดตนิดนึงวันนี้กำลังจะไปปัตตานีครับ เป็นวิทยากรนะฮะ ก็เอ่อเป็นเป็นโรงเรียนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งอืมวันนี้ไม่ได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแต่ว่าไปไป motivate motivate ก็คือการเหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนเนี่ยได้รู้สึกได้ได้เอ่อมีความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะทำอะไรทำนองนั้นนะครับก็คือ motivation motivation เป็น noun นะ motivate เป็น verb โอเค see you later เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ยุ่งจนเกินไปนะฮะ See you later guys bye. พูดอังกฤษสุดยอดกับ KruPeeBangL w w w dot k p b l dot webs dot com K P B L T V at youtube dot com KruPeeBangL T V ที่ youtube dot com K P B L T V on tour. Hello everyone, this is K P B L T V and this is KruPeeBangL พูดอังกฤษสุดยอด วันนี้นะฮะผมมาที่มาเยี่ยมเยียนตรงนี้นะครับ ก็คือว่าได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรมาแบบว่า motivate um, uh, teachers of this school ก็คือมาเหมือนกับสร้างสร้างแรงเฮ้ย สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูที่นี่นะครับ โรงเรียนปัญญาวิทย์ จังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปคุยกับเอิ่มหนึ่งในผู้บริหารของโรงเรียนด้วยว่าที่นี่เนี่ยอ่าความเป็นไปเป็นมาอะไรยังไงบ้าง มีครูกี่คนแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าเขาเขาได้รางวัลอะไรมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปไปชมไปตามกันด้วยด้วยกันเลยก็แล้วกันเนาะ Don't waste any more time, let's go. โอเค เดี๋ยวเราไปอ่าเยี่ยมชมด้านในฮะอ่าวันนี้มีมีคนมาต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าไม่แน่ใจว่าจะจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับอ่ะ um, so this is one of uh, the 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 management board of this school.
Yeah. Yeah.
So would you like to introduce yourself?
Okay, my name is Fitri Hamidong ค่ะ Yeah, I'm I'm uh the I don't know what to call in English, but I'm uh ผู้ใบผู้รับใบอนุญาต of this school. Yeah. So uh, and
เจ้าของเจ้าของโรงเรียนใช่ไหม
uh in the name. <laughs>
Somehow.
Yeah.
โอเค เดี๋ยววันนี้ช่วยไปเอ่อพาชมโรงเรียนหน่อยฮะว่า
Yeah.
อะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนิดนึงด้วยนะฮะโอเค
ได้ค่ะ โอเคได้ค่ะ
let's go.
โอเค let's go.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ ก็เอ่อโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนค่อนข้างเล็กนะคะ ก็เอิ่ม เด็กเราน้อย ฉะนั้นห้องสมุดเราก็จะเป็นห้องสมุดเล็กๆนะคะ ซึ่งจะมีจำนวนหนังสือจะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเราใช้สถานที่ค่อนข้าง เต็มที่นะคะ ก็ในห้องนี้ก็จะจะนอกจากจะเป็นห้องสมุดมีหนังสือให้เด็กๆอ่านบ้างนะคะ ก็จะเป็นที่เรียนวิทยาศาสตร์ของเราด้วยนะคะ เราจะมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ด้วยบ้าง แล้วก็ สมมติถ้ามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นกิจกรรมที่จะจะต้องให้เด็กๆดูวิดีโอนะคะ ก็จะเล่นกันในนี้นะคะอืม
เด็กน้อยๆนี่กี่คนนะครับโรงเรียนนี้
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ก็จะมีเด็กอยู่ประมาณ สองร้อย ห้าสิบ คนนะคะอ่าซึ่งจะเป็นจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่า เนื่องจากว่าทางโรงเรียนจะไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องจำนวนมาก เราจะเน้นเน้นเรื่องคุณภาพของผู้เรียนนะคะ ฉะนั้น การเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดีในในจำนวนเด็กเท่านี้นะคะ
ได้ข่าวมาว่าโรงเรียนนี้ได้ได้รางวัลอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะเมื่อ
รางวัลอะไรครับ
เมื่อไม่ใช่เป็นรางวัลค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็ มีการประเมินสมศนะคะ ซึ่งซึ่งก็มี หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเข้ามาประเมินเรานะคะ แล้วก็ตอนนั้นเด็กเรายังน้อยกว่านี้เยอะนะคะ ก็ประมาณ ยังไม่ถึงสองร้อยคน แล้วก็ตอนนั้นสิ่งหลังจากการประเมินนะคะ เราก็ผ่านการประเมินสมศ รอบที่สองนะคะ ในระดับดีนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของทั้งผู้บริหารแล้วก็ครูครูอาจารย์ที่นี่นะคะ
ได้ข่าวว่าคะแนนโอเน็ตก็ดีด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะเอ่อ ดีอ่ะอาจจะไม่ได้ดีมากเมื่อเทียบกับโรงเรียนใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าอ่าสำหรับปริมาณเด็กขนาดนี้เราก็ถือว่าเราก็ทำได้ดีนะคะอ่าสิ่งที่เราภูมิใจอยู่เรื่อยๆอีกก็คือกะเราจะส่งเด็กไปแข่งจินตคณิตทุกปีนะคะ ก็จะมีเด็กที่จะได้รับโอกาสได้รับรางวัลอยู่ทุกครั้ง ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนมากๆค่ะ
ได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้กำลังมาแบบว่าโอ้ยผู้ปกครองให้ความสนใจมากแล้วก็
ก็ก็
ส่งมา
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณตรงนั้นนะคะ ที่ผู้ปกครองเอ่อ ให้ความไว้วางใจกับเรานะคะ เพราะเพราะเรา เอ่อค่อนข้างให้ความสำคัญกับเด็กเป็นสำคัญนะคะ ถ้า เอ่อเหมือนกับว่าถ้าถ้าเราเน้นจำนวนเด็กเนี่ย คุณภาพในการเรียนก็จะลดน้อยลง แต่ตอนนี้เราไม่ได้เน้นจำนวนมาก เราเน้นที่คุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก เพราะว่า เดี๋ยวจำนวนเด็กก็จะดีขึ้นเองเมื่อคุณภาพมันดีค่ะ
ติดต่อยังไงครับเนี่ย
ติดต่อล่ะคะ สามารถมาโดยตรงที่โรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนปัญญาวิทย์นะคะ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะหรือ
ขออีกที
ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หรือ เอ่อ อีเมลนะคะ Panyawit School underscore ปัตตานี at hotmail dot com นะคะ Panyawit School underscore ปัตตานี at hotmail dot com ติดต่อได้ค่ะ
เดี๋ยว KruPeeBangL ส่งสายส่งสายลิงก์ให้อีกทีเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคนั้นชมห้องเรียนหน่อยฮะ
ค่ะ
อันนี้คือตึกเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีตึกเรียนแค่ตึกเดียวนะคะ ก็ตอนนี้ห้องเรียนก็เต็มห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ชั้นชั้นแรกของเราจะเป็นห้องอนุบาลนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่
อนุบาลหนึ่ง
ห้องอนุบาลหนึ่งนะคะ
มีเด็กไหมครับเนี่ย
อ่าตอนนี้อันนี้โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคุณครู
คุณครูนะครับ
อยู่ค่ะก็นี่ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศของห้องอนุบาลหนึ่งนะคะ ซึ่ง โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสามัญนะคะ แต่ว่าก็จะมี สอน ศาสนาก็คือจะมีให้เด็กท่องดูอา บ้างนะคะ ดูอาประจำวันที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอ่าค่ะ ภาษาอังกฤษเราก็มีสอนนะคะอ่าก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องอนุบาลหนึ่งก็จะ
คือประมาณว่าจะเน้นเหมือนสามภาษาป่ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปต้อนรับอาเซียนสุดยอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับอาเซียนมาก
อืม
นะคะ
อ่ามีอะไรอยากจะโชว์อีกไหมครับ มีห้องไหนน่าสนใจอีกบ้างปะ
อ่าห้อง ห้องต่อไปก็จะคล้ายๆกันก็จะเป็นห้องอนุบาล ห้องอนุบาลก็จะเน้นสีสันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอนุบาลสองนะคะ
แล้วทำไมเหล่าอาจารย์ครูเขามานั่งจกส้มตำอยู่ตรงนี้
<laughs> พอดี
ไม่ใช่
อ่ากำลังเคลียร์งานกันอยู่ ค่ะ
อืม
ก็บรรยากาศก็จะคล้ายๆกันนะคะอ่าก็จะเน้นเรื่องสีสันแล้วก็ ที่แปะตามฝาผนังก็คือสิ่ง เป็นสื่อที่เด็กแต่ละชั้นจำเป็นต้องรู้ นะคะอ่าเหมือน
อืมมีหลายภาษาเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เหมือนอ่าใช่ก็ปีนี้เราแต่เราเราค่อนข้างเริ่มให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะคุณครูเริ่มตื่นตัวเอ่อคุณครูตื่นตัวผู้ปกครองเองก็ตื่นตัวกับภาษาอังกฤษมาก ก็เลยอ่านิดนึงนะคะ ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ห้องอนุบาลสามนะคะก็สีสัน
อ๋ออนุบาลนี่กี่ห้องอะครับ
สามชั้นค่ะห้อง ชั้นละหนึ่งห้องก็เป็นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะคะ
อืม
อืมค่ะสีสันก็จะคล้ายๆกันค่ะ
ก็แสดงว่าแต่ละห้องก็ประมาณนี้อะเนาะ
ค่ะก็จะประมาณเดียวกันเพราะอนุบาลจะจะลักษณะเดียวกัน
แล้วนี่คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้ก็คือห้องธุรการค่ะก็จะเป็น
ห้องธุรการถ้าเกิดใครจะมาสมัคร
ออฟฟิศ ใช่ก็มาห้องนี้เลยค่ะนี่นะคะห้องธุรการ
เรียน
ป้ายธุรการ
อ่าฮะ
อ่าห้องธุรการนะคะมาสมัครก็สมัครได้ที่นี่จ่ายค่าเทอมก็ที่นี่นะคะพวกผู้บริหารก็ติดต่อที่นี่ค่ะ
complain ได้ที่นี่ป่ะฮะ
อ่าได้ complain ก็ที่นี่เหมือนกันค่ะมีปัญหาอะไรจะให้เราช่วยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ห้องนี้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะโอเคก็คือเราก็เราก็มาทัวร์เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือว่าจริงๆเราโชว์ไปแค่สามห้องเอง
ใช่
นะครับจริงก็มีชั้นบนอีกสมัยประถมอันนี้คือโรงเรียนนี้เปิดตั้งแต่ชั้นไหนฮะ
ใช่เป็นห้องประถม ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป หกนะคะค่ะ
อนุบาลหนึ่งถึงปหกอืม
ค่ะใช่
เอ่อเมื่อกี้ครูเอ่อนักเรียนมีประมาณสองร้อยห้าสิบคน
ใช่ค่ะ
ถ้าจะรับเพิ่มก็คงไม่ไม่มากไปกว่านี้คืออาจจะนิดหน่อย
ค่ะแต่ว่าปีหน้าก็จะมีอาคารใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลังนะคะก็พร้อมสำหรับการรับนักเรียนได้อีกเป็นหลายร้อยคนค่ะก็ใครสนใจติดต่อได้
ใช่ไหมฮะ ถ้านักเรียนเพิ่มครูก็ต้องเพิ่มใช่ไหมฮะอืมเพราะว่ารักษาเห็นได้ได้ข่าวว่ารักษาคุณภาพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอน ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับคุณภาพสิ่งที่เราตั้งใจก็คือหนึ่งห้องหนึ่งห้องเรียนจะไม่เกินสามสิบคนนะคะนั่นคือความตั้งใจของเรา
อืม ได้ข่าวว่าแค่ประมาณยี่สิบกว่าๆบางห้องแบบว่าแค่ประมาณสิบแปดคนเท่านั้นเอง
ใช่ปัจจุบันนี้ก็ก็จะประมาณนั้นนะคะแต่ว่าแม็กแม็กซิมัมก็คือเต็มที่ที่ที่เราคิดว่าจะจะรับเด็กก็คือห้องละไม่เกินสามสิบคน
ก็คือจะได้ดูแลได้ทั่วถึงทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้คุณภาพลดน้อยลงได้ค่ะ
อืมอ่ะขออีกทีฮะถ้าเกิดว่าสนใจแบบว่าอยากจะส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนนี้
ค่ะสอบถามได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หรืออีเมลมาได้นะคะที่ Panyawit School underscore pattani at hotmail dot com นะคะ
นะครับเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
สนใจก็กริ้งกร้างกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะวันนี้ขอบคุณมากครับโรงเรียน
ขอบ
Panyawit จังหวัดปัตตานี
ขอบคุณค่ะ
เย้ติ๊ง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  Thank you for watching and I'll come back and see you again uh, on the next tour uh, for K P B L on tour. Thank you for you too.
Thank you.
Say goodbye to the fans.
Goodbye. Hope to see you.
Bye.
<laughs> Thank you. Bye bye. <laughs>
Okay.
K P B L T V on tour. K P B L T V at youtube dot com KruPeeBangL T V ที่ youtube dot com พูดอังกฤษสุดยอดกับ KruPeeBangL ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี บี แอล ดอท เว็บ ดอท คอม.